สวัสดีครับ ตามสัญญานะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง ทฤษฎีเกี่ยวกับพ่อของซันจินะครับ หากพูดถึงเชฟที่มีฝีมือดี และยังมีทักษะการต่อสู้ คงหนีไม่พ้นชื่อของซันจิแน่นอน และซันจินั้นก็ยังเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง และยังเป็นเพื่อนคนสำคัญของทุกคนอีกด้วย อ่ะ มาเข้าเรื่องกันนะครับ เรื่องราวที่ผมจะพูดต่อไปนี้ให้ท่านพิจารณากันเอาเองนะครับ ก่อนที่ซันจิจะมาเป็นกุ๊กที่ภัตตาคารลอยทะเลของเชฟขาแดงนั้น ในอดีตเชฟขาแดงได้บุกปล้นเรือที่ซันจิอาศัยอยู่ แต่เมื่อได้ยินความฝันของซันจิที่อยากจะหาออบูนั้น เชฟขาแดงก็นึกถึงตัวเขาในอดีต ซึ่งเขาก็ตามหาออบูอยู่เช่นกัน และในตอนนั้นเรือที่ซันจินั่งมาก็กำลังจะจมลง และในเวลาไม่นานเรือนั้นก็จมลงสู่ท้องทะเล ขาของเชฟได้ไปติดกับเหล็ก แต่เมื่อเห็นเด็กหนุ่มที่มีความฝันเดียวกันกำลังจะจมทะเล เขาได้ใช้สมอเรือตัดขาตัวเอง และก็ช่วยชีวิตซันจิให้รอดมาได้ในที่สุด หลังจากนั้นซันจิก็มาอยู่กับเชฟขาแดงที่ภัตตาคารลอยทะเล และได้สืบทอดวิชาการทำอาหาร และเพลงเตะที่รุนแรง เพราะเหตุนี้ทำให้ซันจิเป็นเพียงลูกศิษย์คนเดียวของเชฟขาแดง ซันจินั้นเกิดที่ทะเลนอร์ทบลู ซึ่งเป็นทะเลที่มั่งคั่งในเรื่องของเงินทอง และทั้งลอ บุ๊ก และโดฟามิงโก ก็ได้เกิดที่นี่ เป็นผู้ดีกันทั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่นบุ๊ก มีลักษณะความเป็นผู้ดีมาก คำพูดส่วนมากจะปิดประโยคด้วยครับ และขึ้นต้นด้วยผมเกือบทุกคำ และอีกอย่างเลือดของซันจิยังเป็นเลือดที่หาได้ยากมาก ซึ่งส่วนใหญ่เลือดกรุ๊ปนี้ พบได้มากในเผ่ามังกรฟ้า แต่ถ้าซันจิเป็นลูกของหนึ่งใน5ผู้เฒ่าจริง ทำไมต้องโดนบังคับให้แต่งงานกับลูกสาวของบิ๊กมัมล่ะ ซึ่งบิ๊กมัมนั้นเป็นถึงหนึ่งในสี่จักรพรรดิที่สร้างความวุ่นวายให้กับโลกใหม่ และแน่นอน5ผู้เฒ่าแห่งโกเซไกต้องไม่ชอบบิ๊กมัมเอามากเลยล่ะ แต่ถ้าซันจิไม่ใช่ลูกของหนึ่งในผู้เฒ่า แล้วทำไมถึงต้องจับเป็นล่ะ ใครจะมีอำนาจขนาดสั่งรัฐบาลโลกได้ล่ะจริงไหม แต่ที่ผมคิดนะครับ หลังจากได้อ่านมังงะตอนที่ 812 และ 813 แล้ว เป็นไปได้ไหมที่ซันจิ จะเป็นลูกของกษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่ง ที่มีอำนาจในการสั่งรัฐบาลโลกเหมือนกับเผ่ามังกรฟ้า และมีความเป็นกลางไม่ได้อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ทั้งโจรสลัดและกองทัพเรือ อ่ะ เรามาดูความเป็นไปได้กันนะครับ ซันจินั้นเป็นคนที่มีความเป็นสุภาพบุรุษ และมีความเป็นผู้ดี และในเกาะลิตเติ้ลการ์เด้น ซันจิก็ได้เรียกชื่อแทนตัวเองว่ามิสเตอร์เจ้าชาย ในภาคเดวี่แบ็กไฟจิงจอกเงินฟ๊อกซี่ ก็ได้ท้าแข่งเกมกับโจรสลัดหมวกฟาง โดยถ้าหากฝั่งไหนเป็นผู้แพ้ ก็จะถูกชิงตัวลูกเรือไป และในตอนที่ซันจิได้ลงแข่ง เขาก็ได้สวมหมวกที่มีลักษณะเหมือนลูกบอล และมีสีขาวแดง ซึ่งเหมือนกับตอนที่ซันจิอยู่ในร่างซอมบี้ที่เกาะทลิลเลอร์บาร์ค ซึ่งอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของหมวกที่ใช้สวมในอาณาจักรที่ซันจิใช้อาศัยอยู่ที่ไหนสักแห่ง เพราะอาจารย์โอดะชอบทิ้งคำใบ้ให้เราค้นหาอยู่เสมอ เหมือนที่ซันจิได้พูดที่เกาะทลิลเลอร์บาร์คว่า ถึงตอนนี้พวกกองทัพเรือจะมองข้ามฉันก็เถอะ แต่คนที่จะเป็นตัวอันตรายที่สุดของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในอนาคต ก็คือฉันซันจิขาดำ ซึ่งเราอาจจะดูว่าซันจิอาจจะพูดเกทับโซโล แต่จริงๆแล้วอาจารย์โอดะตั้งใจให้มีความหมายแฝงตั้งแต่แรกแล้วครับ อ่ะมาต่อกันนะครับ และอีกหนึ่งความเป็นไปได้คือซันจิคือลูกของผู้เฒ่าแห่งโกเซไกตระกูลวินสโม๊คนี่แหละ เพราะซันจินั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับหนึ่งในผู้เฒ่ามาก และมีเลือดที่หายากมากด้วย แต่ถ้าถามว่าทำไมซันจิต้องโดนบังคับให้แต่งงานล่ะ เป็นไปได้ไหม ว่าทั้งหมดอาจจะเป็นแผนของบิ๊กมัมที่ให้ซันจิไปหา และจับซันจิส่งให้ตระกูลวินสโม๊คจริงอยู่ที่รัฐบาลโลกไม่ยุ่งเกี่ยวกับโจรสลัด แต่วินสโม๊คที่ว่านี้อาจมีอำนาจพอสมควร ที่สามารถทำให้บิ๊กมัมให้ความร่วมมือได้ แต่ที่แน่นอนครับ ไม่ว่าซันจิจะเป็นลูกของใคร หรือโจรสลัดที่มีอำนาจสูงส่งแค่ไหน ลูฟี่และพวกพ้องต้องไปช่วยกลับมาแน่นอน เพราะคำว่าเพื่อนสำหรับลูฟี่นั้นสำคัญยิ่งกว่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเสียอีก ก็จบไปแล้วนะครับ ทุกอย่างที่พูดมาเป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้นนะครับ โดยอ้างอิงจากเว็บ pantip แล้วก็ข้อมูลจากเว็บเพจชื่อดังต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนตัวก็เป็นความคิดของผม และอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ